ท่านผู้ชมขอมาอีกแล้วว่ายาย ข่อยขอเบิ่งข้างในเตาอบกระติบข้าวเจ้าแน่ว่ามันเป็นจั่งใด อันติบข้าวมันคือบ่ไหม้ ลาวว่านี่เด้อนี่ ข้างใน ข้างในมันก็จะเป็นตะแกรง เป็นกระแตะ <laughs> อันนี้เป็นกระแตะนี่ มีส่ำนี้ล่ะ อันนี้มื้อวานข่อยอบใส่อันนี้เนาะ อบใส่พื้นนะแม่ อบใส่เดิ่นบ้าน โอ้ย อบใส่เดิ่น มันบ่มีขุม วิธีการที่ว่าแบบนี้นะ มันสิยาก มันสิควบคุมยาก ก็คือเสี่ยงต่อไหม้ เพราะว่ามันต่ำ เสี่ยงต่อกระติบข้าวไหม้นะ เพราะว่ามันต่ำ มันต่ำ มันทำให้กระติบข้าว อาจจะทำให้กระติบข้าวเฮาไหม้ได้ <laughs> อันนี้คือยามฉุกเฉินข่อยสิเฮ็ดแบบนี้ แต่ที่จริงน่ะข่อยใส่ขุมนี่ นี่มันจะเป็นหลุม เป็นหลุมแล้วเอาถังลงมา เอาถังใส่ขวมมันไว้นะ เอาถังมาอบใส่นี่ มันสิเป็นหลุมแล้ว ไอควันขึ้นมามันสิบ่อันนั้นปานใดนะ ถ้ามันสูง ถ้าแบบกลางเดิ่นแบบนี้นะ ควันมันต่ำ มันสิฮ้อนเร็ว มันสิสามารถเฮ็ดให้กระติบข้าวไหม้ได้นะ เป็นหยังคือบ่ใส่แม่นบ่ เพราะว่าข่อยยังเฮ็ดบ่แล้วนี่ ก็คือท่อแป๊บข่อยนี่ ข่อยย้านมันฮ้อน ข่อยก็เลยบ่ได้อบใส่มื้อวานนี่ ข่อยก็เลยมาอบใส่กลางเดิ่นนี่ <laughs> กลางเดิ่นแบบไม่ต้องมีอะไรนะ บ่ได้ขุดขุมลง แต่มันก็เสี่ยงต่อการไหม้แบบนี้ก็โดนๆ เฮ็ดดอก เป็นแบบนี้ละเด้อข้างใน อันนี้ก็ตะแกรงเอาไว้ใส่กระติบข้าว กันกระติบข้าวตกลงไป